ผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ได้รับสิทธิ์ในการลดอัตราเงินสมทบเหลือเพียง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา หก เดือนดังนี้ มาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่หนึ่ง จาก เจ็ดสิบ บาท เหลือ สี่สิบสอง บาทต่อเดือน มาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่สอง จาก หนึ่งร้อย บาท เหลือ หกสิบ บาทต่อเดือน และทางเลือกที่สาม จาก สามร้อย บาท เหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อเดือน โดยทุกคนยังคงได้รับสิทธิประโยชน์เท่าเดิม